สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะมาอยู่กับพี่ยิ้มนะคะ วันนี้พี่ยิ้มมารถมารับรถนะคะ เป็น โตโยต้ายาริสนะคะของพี่ยิ้มประกอบอาชีพอะไรคะ
ค่ะ พี่ยิ้มประกอบอาชีพ อาชีพหลักคือพี่รับเหมาก่อสร้างแต่อาชีพทำพิเศษก็ขายออนไลน์
ค่ะ ใช่ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าใช้เป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างยื่นเนาะ แล้วก็ของลูกค้านะคะ
ค่ะ
เป็นอาชีพอิสระ แต่ว่าซื้อคนเดียวเลยนะคะไม่มีคนค้ำนะคะอันนี้ของลูกค้าประมาณกี่วันรู้ผลคะ
ค่ะ ค่ะ วันเดียวนะคะ
วันเดียวรู้ผลใช่แล้วก็อันนี้ของลูกค้าได้ใช้เงินรับรถไหม
ง่ายมากค่ะ รู้ผลเลยค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ยิ้มฝากความประทับใจนิดนึงว่าการบริการหรือว่ารถที่เบลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การบริการโอเคดีทุกอย่างเรียบร้อย ราบรื่นทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องรถ ทั้งเรื่องบริการ ทั้งเรื่องความภาคภูมิใจในตัวรถของเรา เออ
ค่ะ
ถูกใจทุกอย่าง
ได้ค่ะ ก็
ก็
ขอบคุณมากค่ะที่มาใช้บริการ แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีคนสนใจอย่างเงี้ยก็แนะนำมาก็ได้หนูมีค่าแนะนำให้คันละหนึ่งหมื่นบาทนะคะแล้วก็ขอให้รับรถไปก็มีแต่เฮงๆลูกค้า
ค่ะ สาธุค่ะ
รับงานเยอะๆเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะสาธุขอขอขอให้รถคันนี้เป็นคันที่พาร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทำมาหากินเจริญเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ